โย่น้องรักวันนี้เราอยู่ในเกม CS2 หรืออะไรไม่รู้มันอัปเดตมาใหม่นะ สิ่งที่ผมจะมาทำในคลิปนี้เลยก็คือ กูจะมาเปิดกล่องนะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีกี่กล่องคือกล่องมันราคาสูงมาก กล่องผมซื้อไว้นานแล้วนะ ไม่รู้ว่าราคามันขึ้นขนาดนี้เลยมันแพงมากเลยอะแต่ก็นั่นแหละน้องรัก เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะ หวังว่าเราจะได้มีดเล่มสวยสักหนึ่งเล่ม ซึ่งผมรู้ว่ามันเป็นไปได้ยากมากเลยครับ แต่ก็นั่นแหละเราจะเปิดจนกว่าเราจะได้มีด แต่วันนี้กูมีงบเท่านี้ปลดล็อกเลยนะ เอาเลยนะ เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ อยากได้เนี้ยไอ้ทองทองอ่ะ ไปเลยแล้วกัน ไม่หวังเยอะ ไม่หวังเยอะ มา โอ้โห อะไรอ่ะเหี้ยเนี่ย ไปแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว มา เฮ้ย ไม่เอาดิ มันคือลายอะไรเนี่ย มันก็คงได้ยากเนอะ ไม่งั้นเขาก็คงได้เต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว โอ้ยานะโอ้โห ลูกโม่อีกแล้ว กูหลับตา กูหลับตา กูลืมตาดีกว่า เปิดเลย ผมว่ามันไม่ได้หรอก ไม่เอาสีฟ้าได้ไหม มันฟ้าทั้งอันเลยอ่ะ เนี่ยสีฟ้ามาอีกแล้ว ตังแดกเขากูไปหมดแล้ว โอ้ชีวิต มันต้องเปิดเท่าไหร่วะมันถึงได้น้องรัก เนี่ยมันให้แต่ฟ้าฟ้ากูเนี่ย โอ้โหแลมโบ้เลยมึง เปิดนะ โอ้ เนี่ย โอ้เฮ้ย9 บาท คลิปนี้ก็สรุปสั้นๆเลยนะครับ เจ๊งไอ้สัสณบ้าน Happy House แห่งหนึ่ง ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นในเมื่อผมอยู่ใน map นี้ฮะน้องรัก เป็น map ที่ว่าอย่าดูทีวีทิ้งไว้ หรืออะไรยังไง กูงงแล้วบ้านน่าอยู่มากเลยน้องรัก เดี๋ยวผมจะลองเล่นแล้วกันนะ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง ทีวีช็อต ว้าว เริ่มมาก็วัตถุประสงค์มองไปรอบๆ นี่คือห้องเราใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ทำไมมันมีFive Nights Freddy แปะเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย นี่มัน Angry Bird นี่ เราสามารถเปิดประตูได้ โอเค นี่ลงรถ คือมันเป็นอะไรกับ Five Nights Freddy วะให้ไปอาบน้ำหรอ เฮ้ย เรากด shift วิ่งได้น้องรัก โอเค เดี๋ยวผมคงต้องไปอาบน้ำก่อน สวิตช์สามารถเปิดได้ เปิดประตู อ้าว เป็นห้องน้ำแล้วเหรอ เดี๋ยวเรามาอาบน้ำกันดีกว่า เอ้ย น่ารักอ่ะ รู้สึกดีจังหลังจากที่ทำงาน อาบน้ำเสร็จแล้ว ปิดฝักบัวอบแห้ง ซาวน่าเหรอ ซาวน่าตรงไหนตรงนี้ป่ะ อ๋อเช็ดตัวอ่ะเรียบร้อยรับแฮมเบอร์เกอร์จากตู้เย็นแล้วห้องนี้เป็นห้องอะไรห้องนอน ขอดูห้องก่อนนะอ๋อมันจะมาเชื่อมกัน เดี๋ยวห้องนอนเรามีรูปอะไรมั่งรูปเหี้ยอะไรวะเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์จากตู้เย็นเบอร์เกอร์เหรอ โอ้โหอันนี้มึงแฮมเบอร์เกอร์เหรอไอ้เหี้ยมันเน่าแบบวะเนี่ยเอาเข้าไมโครเวฟนะ เพื่อมันจะดีกว่านี้รอ17วินาทีเวลาที่จะรอระหว่างรอเราก็เช็คความเรียบร้อยก่อนนะครับว่ามีใครมาอะไรหรือเปล่าเราไม่มีเพื่อนบ้านเลยเหรอแฮมเบอร์เกอร์เสร็จแล้วโอ้ยเอ้ยน่ากินขึ้นเยอะเลยกินแฮมเบอร์เกอร์เฮ้ยเฮียเสียงดังจังอะเฮียกูตกใจหมด
Hamburger. Hamburger. Hamburger.
แดกตกใจหมดไอ้เฮียเอ้ย โอ้ยล้างมือโอ้ยดีนะชีวิต เปิดทีวี ทีวีอยู่ตรงไหน ตรงนี้ไงล่ะเนี่ยจะเป็นทีวีเจ้าปัญหาหรือเปล่าน้องรัก นั่งบนโซฟาเฮ้ยชีวิตนี่คือช่องเฮียอะไรเนี่ยมึงเปิดช่องมึงแมลงมาได้เหรอ ดร. Jack Shop บริการขายไอดีหมาตันสุดพรีเมียมหมาตันลดราคากระหน่ำราคาสามารถจับต้องได้นะน้องรัก จับได้จริงด้วยมาพร้อมกับสินค้าใหม่หมาตันโมจิตื่นดาบคู่หกหมัดสุ่มเผ่า V4 tier 10ตอนนี้ลดราคาด้วยนะเลื่อนลงมาข้างล่างกดคลิกเพิ่มเติมกดดูสินค้าทั้งหมดจากนั้นก็เลือกสินค้าได้ตามใจเลยใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะน้องรักเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเริ่มหลับอุ้ยหลับเฉยงงเลยเปิดทีวีทิ้งไว้ด้วยคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตื่นตื่นใครปลุกกูเอ้ยเหี้ย เฮ้ยอะไรอะรับปืนปืนกูอยู่ไหนอะแอนโนนิมัส แล้วปืนกูอยู่ไหน อะไรอะซ่อนบนเตียง เฮ้ยอะไรอะปืนอยู่ไหนอะอะไรขาวๆอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปืนอยู่ไหนรับปืนอะอะไรอะ ใครอะอะไรอะมันพูดอะไรอะน้องรัก ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว กูไปซ่อนก่อนนะกูไม่รู้ว่าปืนอยู่ไหนมันมีเวลาข้างบนนี่หว่าน้องรักชิบหายแล้ว รับปืนผมไม่รู้ว่าปืนอยู่ตรงไหนอะ อุ้ย ใครบางคนกำลังมามันเปิดประตูมาใครอะ เฮ้ย เฮ้ย มันเห็นกูเปล่าวะ เฮ้ย มันเจอกูไอ้เหี้ย ใครอะ อะไรอะ อุ้ยเหี้ย อ้าวเหี้ยลงข่าวเดลินิวเลยมึงพบคนท้องถิ่นเสียชีวิตไอสัตว์เอ้ย มันมีตอนจบหลายตอนมากน้องรักเดี๋ยวเราจะลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะหาปืนใช่ไหม
You've got mail.
เฮ้ยคุณได้รับจดหมายโอเคมีใครมาส่งพัสดุอะไรไหมโอ้ยหน้ามืดอีกแล้วโอ้ยกูต้องไปออกกำลังกายเยอะๆหรือกินข้าววะไหนดูดิ แพ็กเกจรวบรวมอะไรอ่ะการหายไป เฮ้ย อะไรอ่ะ กูยังอ่านไม่จบเลยอ่ะ คุณกำลังทำอะไรอยู่บนถนน กูอ่านเมลอยู่เพื่อน ฉันไม่รู้อ่ะบราอะไร alright คืออะไรอ่ะ อุ้ย ไปแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ลึกลับมาก เกือบโดนรถชนตายแล้วกู งงไปหมดเลยครับอุ้ย เอ้า อ๋อ มันเปิดได้หรอ เราลองขึ้นไปนะน้องรัก ประตูนี้ล็อกกูมีกุญแจ อ่ะ โอ้ย เปิดได้ เฮ้ย นี่มันห้องใต้หลังคา เปิดกล่องดิ ไม่พบอะไร อุ้ย อะไรอ่ะ พบ5 Robux ดูเหมือนว่าเราต้องไล่เปิดกล่องทีละกล่องอ่ะ พบ5 บาท เฮ้ย พบกระสุน อ่ะ ตอนนี้เราเจอกระสุนแล้ว เหลือปืน แบบนี้มีจบหลายอย่างมาก พบไฟฉาย มีโถส้วม Skibidi Toilet 521616 กูว่ารหัสอันนั้นแน่ กูว่ารหัสอันนั้นแน่ 521616 แล้วทำไมกูเปิดตู้เซฟไม่ได้ หรือกูต้องอาบน้ำก่อน ผมไม่เข้าใจทำไมมันเปิดตู้เซฟไม่ได้ 521616 รหัสก็ได้แล้ว เช็ดตัวให้แห้ง แต่กูจะไปเปิดรหัสตู้เซฟก่อน เฮ้ย มันไม่ให้กูเปิดอ่ะ 521616 หรือต้องกินเบอร์เกอร์ก่อน มันมีบันไดให้เราหยิบอยู่นี่ หยิบบันไดขึ้นมา เอาไปทำอะไรไม่รู้ กด G เพื่อยกเลิก โอ้ยเราหยิบแล้วเราวางไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวมันมีไอคอนบันไดอยู่นี่ ตรงตู้เย็น what the heck วางบันไดนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าบันไดนี้มันมีอะไรหลังตู้เย็นหรือเปล่า หรือเราตัวเตี้ยเกิน ฮะ กูเตี้ยเกินที่จะหยิบอันนี้หรอ เนื้อ วางเนื้ออะ เฮ้ย เราเวฟเนื้อได้ด้วย เนื้ออีก3 วิ อะไรเนี่ยเกมนี้ Easter egg เยอะเหลือเกิน กินเนื้อได้ไหม กินเนื้อไม่ได้ ต้องเอาเนื้อให้อะไรอีก ปริศนา ให้เฮียนี่แดกเหรอ คุณอยู่คนเดียวเหรอ เออ ไอสัตว์ เอาเนื้อให้นี่แดก โหแม่งเลยด้วยเฮียอะไรเนี่ย อุ้ยเฮียระเบิด อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ้าวจบแล้ว อยู่รอด ให้ห่านตุ๊กตาจบ จากที่ถามคนที่รู้มาเนี่ย น้องผมบอกว่าปืนเนี่ยมันจะ spawn รอบๆนะ เดี๋ยวรอบนี้เราลองอีกรอบด้วยกันนะ ลองดูนะครับว่ารอบนี้เราจะเจอปืนหรือเปล่า แล้วเราก็หลับไป ตื่น ตื่น เอาแล้วครับ ปืน spawn รอบๆใช่ไหม มีเวลา1 นาที รับปืนหาปืนก่อน ปืนอยู่ไหน หาปืนหาปืน มีปืนอยู่ในโถส้วมไหม ไอเวนเอ้ย ปืนกูอยู่ไหนวะเนี่ย ไหนบอกปืน spawn รอบๆ เฮ้ยเจอปืนแล้วปืนเอ้ย กูได้ปืน กระสุนหนึ่งลูกเท่านั้น อุ้ย ยิง ยิง เจอปืนแล้ว ยิงดิ อุ้ย มันหนีไปไหนอะไอ้เหี้ย ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว ไม่มีกระสุนแล้ว แล้วยังไงต่อ มึงเอ้ย ยิงผีไปแล้วอะกูยิงผีไปแล้ว แล้วไงต่อ หรือว่ากูต้องไปเอากระสุนบนกล่อง อาจจะใช่ เฮ้ยเหี้ย ไอ้เชี่ยมึงมาจากไหนเนี่ยตายเราไม่รอดกระสุนไม่พอ เรียบร้อยลงข่าวอีกแล้วกูลองอีกรอบดีวะอีกรอบแล้วกันนะอย่างแรกเลยเราไปเอากระสุนก่อนกระสุนไม่พอ คิดว่าแม็กเดียวไม่พอเดี๋ยวเอาไปอีกเพิ่มเจอกระสุนแล้ว ได้มา2อันแล้วกล่องสุดท้ายแล้วรหัสเหมือนเดิมไหม47 14 31 14 31 47 14 31 47 14 31เฮ้ยพิมพ์ได้เว้ย47 14 31เฮ้ยได้กุญแจ ได้กุญแจผมรู้เลยต้องเปิดไหนเปิดไอ้ห้องบ้านข้างๆหรือเปล่าวะลองเรื่องกันนะไม่มีอะไรเสียหายแล้วอ่ะกูได้กุญแจเปิดมามีอะไรไหมเจอน้ำมันเอาไปใส่รถแน่แล้วก็น่าจะจบอีกแบบหนึ่งนะครับลองเรื่องกันนะ เอ้า ไงต่อ ไงต่อจอมืดเอ้าขึ้นรถ เอ้ากูขับรถแล้ว เอ้าหนีเหรอเฮ้ยเหี้ย เอ้าไอ้ผีเอ้าเฮ้ย เอ้ามันให้กูบังคับเหรอระเบิดไม่รู้ว่าเล่นไปรอบที่เท่าไหร่นะน้องรัก กูพร้อมแล้วกูพร้อมลั่นแล้วไอสัตว์กูพร้อมลั่นแล้ว มาไอ้เหี้ยหาปืนก่อนเลยปืนจะสปาวรอบๆมีไฟฉายครับปืนอยู่ไหนนี่ไงปืนได้ปืนแล้วกูพร้อมนะ มันจะเข้ามาทางไหนอะเราเปิดไฟไว้รอก่อนนะน้องรักพร้อมพร้อมพร้อม ปิดประตูก่อน14วิ14วิเดี๋ยวกูเปิดไว้ดีกว่า โอเคสว่างสว่างหน่อยดูดิมันเข้ามาทางนี้แน่เลย มาแล้วใครบางคนกำลังมากูก็พร้อมลั่นนะไอสัตว์ ยิง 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 กระสุนยิง ไอ้เหี้ยหายไป ไปไหนแล้ว ไม่รู้เดี๋ยวมันมาอีกแน่กูรอนะตอนนี้ขนลุกน้องรักไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนนะมันไปฮิวเลือดหรอหรืออะไรยิงทีวีหรอก็ไม่น่าใช่กูไม่ยิงอ่ะกูรอยิงมันอะมุมห้องน่าจะปลอดภัยสุดนะน้องรัก เสียวมันแบบวิ่งเร็วเกินอะเรารอมุมห้องดีกว่านะมันมาอีกรอบแน่มาแน่6 5 4 3 2 1มาแล้วหรือว่ากูรอดอ้าวรอดแค่นี้หรอคุณจะไม่โชคดีแบบนี้ในครั้งต่อไปอ้าวกูได้ประมาณนี้แหละน้องรักไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยกันนะประมาณนี้แหละผมไม่รู้ว่าจะเล่นแมปอะไรแล้วใครมีแมปผีก็แนะนำกันได้บ๊ายบาย